สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธนพร พรมสาร วันนี้จะมาอธิบายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องแคลคูลัสเบื้องต้น ในหัวข้อ ลิมิตของฟังก์ชัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ข้อที่ 18 ลิมิต x ยกกำลังสองบวก 5 ส่วน x บวก 3 เมื่อ x เข้าใกล้ 2 เราก็จะได้ลิมิต แล้วก็หาข้างบนก่อนนะคะ ก็จะเป็น x ยกกำลังสองบวกลิมิต 5 เท่ากับแทน 2 ลงในสมการ x เลยนะคะ เป็น 2 ยกกำลังสองบวก 5 เท่ากับ 2 ยกกำลังสองเป็น 4 บวก 5 เท่ากับ 9 ต่อไปก็จะหาตัวข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นลิมิต x บวกลิมิต 3 ก็จะได้เป็น x เป็น 2 ก็ 2 บวก 3 เท่ากับ 5 นะคะ ก็จะได้เป็น 9 ส่วน 5 เท่ากับ 1.8 นะคะ ก็จะได้เลขส่วนเลขก็ตอบเลขเลยนะคะ